สวัสดีครับ ผมเอก AEK นะครับ วันเนี้ยผมเนี่ยจะขึ้นไปหาเล็กนะ เล็กเนี่ยได้ขึ้นไปเจอกับพระองค์หนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมนะ ก็ไม่รู้ว่าเล็กเนี่ยกลับลงมาหรือยังนะ แต่ว่าเล็กเนี่ยกลับลงมาเอาพวกปืนหนังสติ๊กนะขึ้นไปแล้ว แล้วก็ผมเนี่ยจะเดินตามเล็กขึ้นไปนะ ไม่รู้ว่าเล็กเนี่ยกลับมาลงมาหรือยังนะ ไม่รู้ว่าเล็กเนี่ยจะเจอพระองค์นั้นอีกเปล่านะ เพราะเล็กเนี่ยเจอแล้วรอบหนึ่งนะ เห็นมันเดินถือมีดอยู่นะเล็กบอก แล้วก็เล็กเนี่ยก็เลยเดินขึ้นไปล่ามันนะ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินตามเล็กขึ้นไปเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเล็กเนี่ยเป็นอันตรายนะ เพราะเล็กเนี่ยขึ้นไปแค่คนเดียว โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางขึ้นไปก่อนดีกว่านะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคครับ โอเคครับพี่ FC ตอนนี้ผมก็รีบเดินทางขึ้นไปเลยดีกว่านะ เสียงนกเนี่ยเยอะมากเลยนะ เนี่ย เล็กเนี่ยขึ้นไปแค่คนเดียวด้วยนะ ผมบอกให้เล็กรอแล้ว แต่เล็กก็รีบขึ้นไปนะ กลัวเล็กเนี่ยกลัวตามไอ้พระองค์นั้นไม่ทันนะ โอเค ไป ผมรีบเดิน ผมเนี่ยบอกเล็กแล้วนะ ให้รอผม แต่เล็กเนี่ยไม่รอเลยนะ รีบขึ้นไปก่อน กลัวตามพระองค์นั้นเนี่ยไม่ทันนะ ไม่รู้ว่าเล็กอยู่แถวนี้หรือเปล่านะพี่ FC นะ เพราะว่าเล็กเนี่ยบอกผมว่าน่าจะเป็นแถวนี้แหละ ที่เล็กเจอตัวพวกมันเนี่ย ที่เล็กเจอตัวไอ้พระองค์นั้นนะ น่าจะเป็นแถวนี้แหละ ไม่รู้ว่าเล็กนี่อยู่ตรงไหนของป่านะ เห็นเล็กบอกว่าน่าจะเป็นแถวนี้นะพี่ FC นะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า จะเจอเล็กเปล่าก็ไม่แน่ใจนะวันนี้ แต่เห็นที่เล็กบอกก็น่าจะเป็นแถวตรงนี้เลยนะ เพราะว่าเคยมาตรงนี้กันละ อาจจะเป็นตรงถ้ำก็ได้นะ ไม่รู้ว่าเล็กมันอยู่ตรงไหน วันนี้อากาศดีมากเลยพี่ FC อากาศไม่ร้อนเลย ฝนเนี่ยตกไปแล้วรอบหนึ่งนะ ตกแต่เช้าเลย เนี่ยหาที่นั่งพักแถวนี้กันดีกว่า โชคดีนะพี่ FC วันนี้อากาศนะไม่ร้อนเกินไปนะ ผมก็อยากตะโกนเรียกนะ แต่ว่าแบบกลัวแบบ ถ้าพวกมันแบบมีโจรอยู่แถวเนี้ยกลัวจะได้ยินนะ <coughs> ผมเดินกันมาเนี่ยก็ต้องมองซ้ายมองขวานะ พอมาเนี่ยต้องเตรียมทั้งมีดทั้งสติ๊กนะ หนังสติ๊กก็อยู่ในกระเป๋ากะเหรี่ยงผมนะ ก็ต้องเตรียมเอาไว้ใกล้ๆไว้ แถวนี้นี่เงียบมากเลยนะ ว่าเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปอีกหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเล็กเนี่ยน่าจะกลับมาละ เพราะขึ้นไปเนี่ยตั้งนานแล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นเล็กเนี่ยขึ้นมาเนี่ยบอกว่าเจอพระองค์หนึ่งนะ แต่เหมือนจะแบบผมยาวด้วย ผมว่าเนี่ยไม่ใช่พระจริงแน่นี่ ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยก็น่าจะเป็นทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะ เพราะฝั่งเราเนี่ยพระแบบนี้ไม่น่าจะมีนะ โอเค ผมเนี่ยรีบเดินเท้าไปต่อดีกว่า เพราะไม่รู้ว่าเล็กเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ ถ้าอยู่ตรงถ้ำเนี่ยมันคงขึ้นไปไกลเลย ถ้าผมจะขึ้นไปที่ถ้ำเนี่ยผมต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะ ไม่รู้ว่าเล็กเนี่ยกลับลงมาหรือยังนะ เพราะผมขึ้นมาตามเนี่ยก็สายแล้ว เดี๋ยวผมจะลองโทรหาเล็กก่อนดีกว่านะพี่ๆ FC นะ ต้องโทรตามกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอโทรตามเล็กก่อนนะพี่ๆ FC นะ เพราะว่ากลัวเล็กเนี่ยกลับลงมาเดี๋ยวไม่สวนกันเนี่ยจะแย่เอานะ โอเค ก็นี่ครับพี่ๆ FC นะ ตอนเนี้ย ระหว่างที่ผมเนี่ยนั่งพักเนี่ย ไอ้โจรคนเนี้ยมันลงมาเนี่ย มันลงมาขอน้ำผมกินนะ ผมเนี่ยให้มันกินไปเรียบร้อยแล้ว แล้วผมเนี่ยซักถามมันนะ มันบอกว่ามันเนี่ยโดนรังแกนะ เพราะมันบอกว่ามันจะออกจากกลุ่มพวกโจรพวกนั้นแล้ว มันบอกมันอยู่ไม่ได้นะ มันโดนรังแกตลอดเลยนะ เพราะผมดูจากรูปร่างมันนะ ตัวมันใหญ่ด้วยนะ มันเลยโดนรังแกด้วย มันน่าจะโดนรังแกหลายคน ผมถามไปแล้ว เหมือนมันบอกว่า มันรู้ มันบอกผมหมดแล้วว่าที่อยู่นะของพวกมันนะอยู่ตรงไหนบ้างนะ ผมเนี่ยก็ โอ้ คุยกันละ โอ้ เลย เอ้ย เลยเหรอ อ๋อ บอกอยู่ด้านบน มีข้างบนเนี่ยอีกสี่คนนะ กลุ่มหนึ่ง เท่าไหร่นะ โอ้ คุยกันเหรอ เท่าไหร่นะ โอ้ คุยกันเหรอ โอ้ นึกเหรอ อ๋อ บอกทั้งหมดเนี่ยมีเลยเจ็ดคนนะ กลุ่มพวกมันเนี่ย ถ้ารวมมันนี่น่าจะเป็นคนที่แปดนะ ไม่รู้ว่าพวกมันอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ว่าผมคุยถามไปแล้ว อ๋อ นี่มันเขียนให้ผมนะ อ๋อ อันนี้พวกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้พวกเราใช่ไหม นี่พวกเรานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พวกเราอยู่ไหน อ๋อ เราอยู่ตรงนี้ อ๋อ ผมเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วนะ มันหมายถึงว่าที่กบดานของพวกมันนะ อ๋อ มันตาแววไม่ใช่ ไปหิวข้าวด้วยนะ ผมลงมาขอน้ำผมกินนะ ตอนผมนั่งผมตกใจเลยนะ มันวิ่งลงมาเนี่ยมันขอน้ำผมกินนะ มันหิวข้าวด้วยนะ ผมเนี่ยน่าจะพาไปหากินข้าวก่อนดีกว่า เพราะแบบผมถามมันเนี่ยมันตอบหมดเลยนะ ผมเนี่ยน่าจะเรียกพวกเนี่ยมาช่วยเค้นถามมันดีกว่า ขอผมเนี่ยน่าจะไปทีเดียวนะ ไม่ล่ะ โห ไอเนี่ยมันบอกหมายถึงว่าตรงเนี้ย พวกมันมีถึง 20 คนเลยนะ น่าจะเป็นที่กบดานใหญ่ของพวกมันเลยนะจุดนี้ เพราะเราอยู่ตรงนี้ ถ้าเราขึ้นไปเนี่ยน่าจะเป็นฝั่งด้านนู้นนะ ใช่นะ ผมว่าฝั่งด้านเนี้น่าจะมีถึง 20 คนเลย มันบอกว่า บอกมัน 20 คนนะ แต่ฝั่งเนี้ย อ๋อ นี่มันมาจากฝั่งด้านนี้นะ พวกมันมีอยู่สี่กลุ่ม โอ้โห โลยอ่ะ โลยอ่ะ ผมถามมันนะ มันบอกมันไม่หลอกนะ มันพูดความจริงนะ มันแบบน่าจะโดนรังแกมาด้วย มันบอกมันโดนกระทืบด้วยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปหาข้าวหาน้ำให้มันกินก่อนดีกว่าพี่ๆ FC ก็เนี่ยผมเนี่ยจะพาพวกเล็กพวกนดเนี่ยขึ้นมาซักถามมันเค้นถามมันให้หมดเลยนะ เพราะมันอยู่ในผมเนี่ยจะได้ไปจัดการทีเดียวเลยนะ ไม่ก็เตรียมแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะ ผมเนี่ยเตรียมแจ้งเจ้าหน้าที่ละ ผมเนี่ยน่าจะโทรให้เล็กเนี่ยโทรแจ้งพวกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ขึ้นมาก่อนเลยนะ เพราะว่าเห็นมันบอกว่าอยู่กันเนี่ยถึง 20 คนเลยนะ มีอยู่กลุ่มใหญ่เนี่ย 20 คน แล้วกลุ่มย่อยเนี่ยมันบอกกลุ่มละเจ็ดแปดคน เจ็ดแปดคนเลยนะ แต่ว่ามันหนีมาเนี่ย น่าจะเหลือกลุ่มที่มันอยู่เนี่ยเหลือเจ็ดคน ที่มันอธิบายให้ผมฟังเมื่อกี้นี่นะ แต่เนี่ยมันไม่ ผมถือกล้องขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่พูดเลยนะพี่ๆ FC นะ แต่ตอนที่มันมาขอน้ำกินเนี่ยมันก็พูดกับผมอยู่นะ ผมก็พอเข้าใจอยู่นะ มันก็ไม่กล้าพูดเลย เดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปหาข้าวหาน้ำให้มันกินก่อนดีกว่าพี่ๆ FC เพราะดูจากมันนั้นเนี่ยน่าจะหิวด้วยนะ เดี๋ยวก็คุยกันทั้งอยู่อ่ะ นะ มันแล้วก็นี่นะเมีย ผมก็บอกมันว่าให้มันเนี่ยรอผมตรงนี้นะ ผมเนี่ยจะกลับไปหาข้าวหาน้ำให้มันกิน แล้วก็น่าจะเรียกพวกเล็กเนี่ยขึ้นมาซักถามเค้นถามมันให้ได้เลยนะ แล้วก็เนี่ยเตรียมโทรบอกแดงเลยนะว่าผมเนี่ยได้พวกมันมาคนหนึ่งนะ แล้วก็พวกมันเนี่ยน่าจะเรียกว่าแปรพักตร์ได้เลยนะ แต่ ผมถามอะไรเนี่ยตอบผมหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าพูดความจริงหรือเปล่านะผมก็ไม่เชื่อใจเต็มร้อยนะ แต่ว่าผมถามว่าถ่ายได้แต่มันไม่พูดเลยนะ มันให้ผมถ่ายแต่มันไม่ยอมพูด แต่ตอนมันมาขอน้ำกินเนี่ยมันพูดนะผมตกใจมากเลย ผมจะดึงมีดออกมารอไว้แล้วผมได้ยินเสียงมันมาเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ไอ้มาถ่ายเขานี่นี่เมีย ใจเยอะโอ้ยนี่ว่ะ ผมบอกว่าให้มันนั่งตรงนี้ห้ามหนีไปไหนนะ ให้หาที่แอบอยู่แถวนี้ก่อน ต้องขึ้นมาก็ต้องระวังด้วยนะเผื่อแบบไม่รู้ว่ามันจะมี พวกมันเนี่ยลงมาตามหามันหรือเปล่า ว่านี่ในป่าลึกด้วยนะ โอ้โหนี่ว่ะ โอเคพี่ทีเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินลงกลับลงไปหาข้าวหาน้ำแล้วก็ซื้ออะไรขึ้นมาให้มันกินก่อน เพราะว่าไม่รู้เนี่ยว่า มันจะรอผมตรงนี้หรือเปล่าหรือว่ามันจะล่อผมขึ้นมาหรือเปล่านะ ไปไหนกันโอ้โหนี่ว่ะ ไว้มันนั่งรอนี่นะพี่พี่ตีนะเดี๋ยวผมเนี่ย รีบกลับลงไป เอาข้าวอะไรมาให้มันกินก่อนดีกว่านะเพราะว่ามันน่าจะหิวน่าดูเลย ไม่รู้ว่ามันโดนทรมานหรือเปล่าพวกมันเนี่ยให้ไม่ให้มันกินข้าวหรือเปล่านะเพราะว่ามันจะโดนรังแกนะ มันลงมาเนี่ยดูหน้ามันน่าสงสารมากเลยนะมันขอกินข้าวด้วยแต่เมื่อกี้เนี่ยมันลงมาเนี่ย มันแบบผมตกใจเลยนะแบบ มันวิ่งลงมามันเจอผมเนี่ย มันก็แบบยกมือขึ้นแล้วก็มันก็แบบ มันแบบแม่แบบ ขออะไรผมสักอย่างผมก็ตกใจเลยนะมันก็บอกมันหิวน้ำนะ โอเคผมเนี่ยรีบเดินกลับลงไปเอาอะไรมาให้มันกินก่อนดีกว่านะมันน่าจะหิวละ เดี๋ยวลีลา โอ้โหดูยาใจยา โอเคไปเดี๋ยวผมเนี่ยรีบกลับลงไป หาอะไรให้มันกินก่อนดีกว่าพี่พี่ตี มันเนี่ยน่าจะเชื่อฟังอยู่นะเพราะว่าเหมือนมันจะโดนรังแกมาด้วย ดูดิ หน้ามันนี่น่าสงสารมากเลย นี่ โอ้โหดูยา ผมเนี่ยกลับลงไปหาข้าวให้มันกินก่อนดีกว่า เพราะมันเนี่ยน่าจะหิวนะโอเคไปเดี๋ยวลงไปเจอกันด้านล่างพี่ตีผมเนี่ยโทรหาพวกน้องๆก่อนนะ ก็ผมเนี่ยรีบลงมาแล้วผมก็จึงโทรหาเล็กเนี่ยไม่ติดเลยนะ เพราะระหว่างผมเนี่ยไม่รู้ว่าเล็กเนี่ยกลับลงไปกันหรือยังนะ ผมก็พยายามโทรหาแล้วโทรหาเล็กไม่ติดเดี๋ยวผมเนี่ยจะโทรหาเพื่อนนดก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะโทรหานดเนี่ยติดหรือเปล่า นดนี่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะวันนี้ยังไม่เจอนดเลยนะวันเนี้ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะโทรหาพวกน้องๆก่อนนะ ว่าผมเนี่ยได้พรรคพวกมันมาละคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะไว้ใจได้หรือเปล่า แต่ผมเนี่ยยังไม่ไว้ใจนะ แต่ถ้ามากับพวกน้องๆเนี่ย แต่ผมมันยังไม่ทำอะไรผมเนี่ย ผมก็ยังแบบ ยังไม่ได้ไว้ใจมันเต็มร้อยนะพี่ๆ FC นะ ผมเนี่ยก็จะให้พวกขึ้นมากันหลายๆคน แล้วก็ลองเค้นถามมันนะ แล้วก็เตรียมแจ้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็แบบเอาแบบเข้าไปทีเดียวเลยนะ เพราะว่าเห็นแบบมันแบบบอกว่ามีกลุ่มใหญ่ด้วยประมาณ 20 คนเลยนะ แล้วก็กลุ่มย่อยที่อยู่อีกสามกลุ่มเนี่ยมันบอกว่ากลุ่มละเจ็ดแปดคนนะ แล้วมีอยู่กลุ่มหนึ่งอะน่าจะประมาณ 10 กว่าคน ก็ผมเนี่ยจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าต้องเอาข้าวมาให้มันนะ ดูแบบมันหิวข้าวมากเลย เนี่ยจะรีบโทรหาพวกน้องๆให้ขึ้นมา แต่ว่าต้องขึ้นมาอีกไกลนะพี่ๆ นะ ผมไม่ได้ถ่ายนะอีกรอบหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวรอดูเลย ผมเนี่ยจะขึ้นมาเค้นถามมันให้ได้นะพี่ๆ นะ เพราะดูมันน่าสงสารมากเลยนะ มันพูดกับผมเนี่ยแบบมันโดนแบบ โอ้โห มันโดนทั้งตีทั้งเตะนะ น่าสงสารมันเลยพี่ๆ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอโทรหาเล็กอีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่ติดนะผมคงจะโทรหานดนะ แม้ถ้าโทรได้ก็เนี่ยจะให้เอาข้าวขึ้นมาให้ผมเลยนะเพื่อนนดอะ แต่ว่าเล็กเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากลับลงมาหรือยังนะ แต่โทรเนี่ยโทรไม่ติด น่าจะอยู่บนเขาหรือเปล่า แต่เนี่ยผมเนี่ยน่าจะได้พักพวกนี้ เดี๋ยวผมโทรหาพวกน้องๆก่อนนะ โอเค ผมขอโทรหาเล็กแล้วก็นด แล้วก็พวกน้องๆที่อยู่ในแบบค่ายเรานะ ที่แบบทำกับเราเนี่ย น่าจะมาช่วยกันดีกว่า โอเค ก็ผมเนี่ยได้โทรหาพวกน้องๆแล้วโทรเนี่ยยังไม่ติดเลยพี่ๆ นะ ผมเนี่ยต้องรีบกลับลงไปเองดีกว่า แล้วก็กลับลงไปเอาข้าวเอาอะไรมาให้มันกินนะ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะรอผมที่เดิมหรือเปล่านะ ผมเนี่ยรีบกลับลงไปก่อนดีกว่าพี่ๆ ก็ผมขอปิดคลิปเพียงตรงนี้นะพี่ๆ นะ เพราะว่าผมเนี่ยคงจะรีบกลับลงไปแล้วก็รีบขึ้นมา ก็ก่อนจะจบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค ขออนุญาตกลับก่อนครับ สวัสดีครับ